รัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
สลับอ่าตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบสองฮะ
เจ็ดสิบสองอ๋อเมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ครับ ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้
พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วหันมาทานดีบูนกันนะครับหายแน่นอน
ค่ะ แล้วคุ้มค่ากับที่เราซื้อมาไหมคะ
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
ที่พี่เจ็บร้าวตามขาเนี่ยมันหายไป
ค่ะ พอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ ยิ่งได้ทานยิ่งมันจะหายจริงปวดจริง
ค่ะ หายจริง หายปวดจริง
เดินได้คล่อง
ทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อ๋อพอกินแล้วมันเห็นผลนะครับ
กินแล้วมันเห็นผลนะคะตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่ากระแสมาแรงมากๆและมีรีวิวนะคะออกมายืนยันนะคะว่าสินค้าดีจริงนะคะจนกล้าบอกต่อแล้วตัวบุ๊กเองนะคะก็มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะนี่ก็มายืนยันนะคะมีหลักฐานด้วยนะว่าเป็นคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าบุ๊กลงพื้นที่จริงหรือเปล่านะคะค่ะ
เราก็เดินไม่ได้เราก็นอนมองอ่ะ
อืมค่ะ
แล้วเวลาพี่ลุกขึ้นอ่ะ
อ่าลุกนะคะจะ
ขามันจะพับไป
อืมพับพับ
ขามันจะพับไปคือพับลงไปเราเดินไม่ได้
ค่ะ อ๋อคือแขนขาอ่อนแรงเลยใช่ไหมแล้วเวลา
ใช่ถ้าเดินอ่ะพี่จะจับอย่างเงี้ยแล้วเดินอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่ม
ค่ะ อ๋อ
ทิ่มขามันจะเดินคือเราต้องเขย่งขาไปข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืมไปไม่ได้แล้วก็คือเดินอ่ะเดี๋ยวลองเดินให้ดูตอนที่เรายังไม่ได้ทานดีบูนเราเดินแบบไหนคะ
ใช่ พี่เดินอย่างเงี้ยค่ะเวลาไปเข้าห้องน้ำต้องเขย่งข้าง
อ๋อ ก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาเราใช่ไหมอืม
ใช่ใช่มันที่มันข้าง ขาข้างหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าเรายืนเต็มเท้ามันก็จะล้มทันที
อืมเอ่อพี่พิมพวันประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
มันเหมือนอะไรอ่ะพี่บอกไม่ถูกเหมือน เหมือนอะไรแต่แต่ว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ก็ว่าได้
อืม ค่ะ
มันมันไม่น่าเป็นไปได้ว่าว่ากินแล้วมันจะหายไปในแค่ช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์
อือฮึ อือฮึอือฮึ
แต่หนึ่งสัปดาห์จากเราปวดเป็นเดือนปวดมานานมากอ่ะ
ค่ะ
เรากินไปแค่เนี้ย
ค่ะ
มันหายทันตาเห็นเลยอย่างเงี้ย
อืมเรียกได้ว่าผลลัพธ์คุ้มค่ามากๆเลยใช่ไหมคะถามความคุ้มทุนนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะก็การันตีเนาะว่าจากที่คนที่เป็นหนักมากๆผ่ามาแล้วสองครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นผ่าหลังผ่าสะโพกแล้วก็เป็นหนักที่สุดนี่คือต้องนอนติดเตียงสองเดือน
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
แต่ทานดีบูนไปเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์นะคะคุณพี่กลับมาเดินเหินได้ออกกำลังกายได้กลับมามีชีวิตที่มีความสุขขึ้นนะคะเรียกได้ว่าก็อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆสิ่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เออครอบครัวพี่ดีใจทุกคน
อ๋อค่ะเห็น
ดีใจทุกคนที่ที่กลับมาเดินได้
แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
ห้าซองนะคะก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งซองแรกนะคะเพราะว่าหนึ่งกล่องนี้มันมีห้าซองพอทานครบห้าซองหนึ่งกล่องตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
เดือนหนึ่ง ครับสอง ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะแล้วถ้าถามความประทับใจอะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ก็ดีบูนนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับ
โอ้โฮ
เริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า <laughs> ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจก็ประทับใจมากนะคะ
อะ
ก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้
ค่ะ
คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้มันมันมันคุ้มจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
รู้สึกว่าพอทานเข้าไปแล้วตัวมันจะเบาๆรู้สึกว่าแข้งขา
อือฮึ เบาขึ้นจากที่เมื่อก่อนตอนที่เราทรมานเดินยากไหมคะพี่
ยากตอนนี้แข้งขาเริ่มเบากระปรี้กระเปร่าขึ้น
ยากใช่ไหม อ๋อกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะคะ แล้วไหล่ล่ะคะ จากที่เคยเจ็บหนักเป็นยังไงบ้าง
ไหล่ไหล่มันก็มีเป็นบางครั้ง บางครั้งมันก็แบบว่ามันก็ยังมีอาการหนักๆหน่อยๆ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเราผัดนะ
จ้ะเพราะ
คุณพี่เขาผัดข้าวอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเรียกได้ว่าทานก็คือดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ดีขึ้นมาก
ดีขึ้นค่ะ
อืม ดีขึ้นนะคะ แล้วสินค้าดีๆแบบนี้ค่ะ พี่ได้มีการบอกต่อกล้าบอกต่อกับ เอ่อ เพื่อนๆ หรือว่าญาติๆไหมคะ
กล้าค่ะ
อืมกล้าเนาะ
การันตีเลยค่ะ
การันตีเนาะ เรียกได้ว่าเรากินจริงเห็นผลจริงใช่ไหมคะ
<chuckles>
ถ้ามี
ใช่ค่ะ
ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ แต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวด มันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะเขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็ก็บอกว่าไม่ไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบเขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว ก็อยากให้เขาหายเนาะเขาจะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ดีอะ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอะ่ะ เออได้ได้เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อืม
ตัวนี้จะคุ้มกว่า
ค่ะ
อืม
คุ้มกว่าเนาะ
ครับ ดีใจมากที่มาเจอดีบูนอ่าคิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผมผมเจอ
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านๆมาก็เจอมาแล้ว แต่เอาไม่อยู่ พอ
อืม ค่ะ
เจอดีบูนเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะเออ
<laughs> มั่นใจ
มั่นใจเนาะโอเคค่ะ
ครับ ให้คะแนนเต็มร้อยไปเลย
โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลย เอ่อ ทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานผลิตภัณฑ์ดีบูนล่ะคะ
เพราะดูแล้วจากที่ที่ในในในรีวิวแต่ละรายเนี่ยเป็นอาการเหมือนเหมือนกันแล้ว
อืม เรียกได้ว่าเขาแชร์ออกมาอาการเป็นเหมือนคุณพี่ทัศนีเลย
อ่าเขาแชร์ออกมาเรา ใช่ค่ะเราก็อยากจะลองดูบ้างอะค่ะว่า
จ้ะ อืม
ว่ามันจะเป็นอย่างที่ทางรีวิวพูดไหมทางที่ตัวแทนพูดมาไหม
อืมอืม แล้วเป็นยังไงคะ หลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงค่ะจริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะ
จริงเลยนะอ๋อ ค่ะ
จริงหายเลยค่ะ
จริงอย่างที่เขาพูดเรียกได้ว่าเราเชื่อเลยว่าสิ่งที่เขาทุกคนเขาพูดไปคือความจริง
ค่ะ เชื่อเลยค่ะ ใช่ค่ะมั่นใจมากเลยค่ะ
อืม
พอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ ยิ่งได้ทานยิ่งมันจะหายจริงปวดจริง
ค่ะ หายจริง หายปวดจริงเดินได้คล่อง
เดินได้คล่องไหมคะทุกวันนี้
ทุกวันนี้เดินได้คล่อง
ขึ้นบันไดนี่คือแบบว่าไม่ต้องไต่ราวแล้ว
ขึ้นสบายเลยค่ะไม่ต้องไต่ราวแล้ว
และค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะลงบันไดมีความลำบากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะอืมต้องไต่ขึ้นนะคะค่ะทั้งปวดทั้งไต่ทั้งใช้พละกำลังใช่ไหมคะพี่เป็นแบบนี้มากี่ปีคะปีหนึ่งใช่ไหมปีกว่าๆนะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะเดี๋ยวพี่เขาจะทานเอ่อเขาจะลงบันไดให้ดูนะคะว่ามีความคล่องตัวขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะอ่าตอนนี้นะคะพี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะแล้วเป็นยังไงปวดไหม
ไม่ปวด
ไม่ปวดแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมคะพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะ
ไม่ได้เลยค่ะอ่ะขึ้นให้ดูนะคะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นเลยนะคะเห็นไหมคะสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะเห็นไหมคะเดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวดพี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบนี้ได้โอ้โหนี่นะคะเป็นผลลัพธ์นะคะจากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะในหนึ่งซองนะคะก็หลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะในหนึ่งซองมันมีกี่กรัมนะคะหนึ่งซองมีหกกรัมนะคะและเป็นสูตรที่เข้มข้นนะคะทานน้อยเห็นผลไวลูกค้าหลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะหนึ่งกล่องมีห้าซองมันจะเห็นผลหรอทานได้แค่ห้าวันนะคะบุ๊กบอกเลยนะคะว่าตัวดีบูนผงตัวนี้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะคะดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ไวลูกค้าประทับใจมากทานน้อยเห็นผลไวอันนี้ confirm นะคะเดี๋ยวนะคะเรามาดูวิธีการชงนะชงง่ายมากๆเลยนะคะเราก็ฉีกนะคะมันจะมีแบบเขาทำรอยฉีกไว้อะค่ะฉีกง่ายนะคะฉีกง่ายนะคะแล้วก็ข้างในเป็นผงที่ละเอียดมากๆนะคะแล้วเป็นผงสีเหลืองแบบนี้นะคะนะคะเทเข้าไปแล้วนะคะเทหมดซองเลยนะคะเทให้หมดซองเลยนะคะของดีเราต้องเอาให้หมดนะคะอ่าเทลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาคนละลายง่ายมากๆค่ะไม่นานนะคะเพราะว่าเป็นผงที่ละเอียดสุดๆเลยนะคะแล้วก็คนนะคะจะดื่มให้ดูเลยนะคะเป็นการการันตีว่าไม่เพียงแค่ขายนะคะก็ทานด้วยนะคะเวลาที่มีอาการคือเราใส่ส้นสูงอ่ะก็มีอาการปวดเข่าปวดหลังเหมือนกันมุกก็ทานอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดื่มให้ดูกันเลยนะคะหมดลงไปแล้วค่ะทานง่ายมากๆค่ะการันตีเลยนะคะว่าดีบูนผงนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย.แล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้วสิบปีแล้วตัวบุ๊กนะคะก็เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยสั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะก่อนปรับราคาโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ